ทำไมดอกชบาไม่เคยอิจฉาดอกกุหลาบ เรื่องนี้ฟังแล้วได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตและมีกำลังใจมากขึ้น จึงอยากแบ่งปันค่ะหญ้าถ้าอยู่ในกระถางต้นไม้คือส่วนเกิน แต่ถ้าอยู่ในทุ่งกว้างมันจะสวยสดงดงามเสมอ เหรียญบาทอยู่ในร้านอาหารเป็นแค่เศษเหรียญ แต่ถ้าไปอยู่หน้าห้องน้ำที่ต้องใช้เหรียญหยอด แม้แต่เศรษฐีพันล้านยังต้องการเหรียญ ทุกคนล้วนมีค่าในตัวเอง แต่ต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา รู้ว่าที่ไหนเหมาะกับเรา ที่ไหนเราจะมีค่า และคนอื่นเห็นคุณค่าในตัวเรามากที่สุด ชบาไม่เคยอิจฉากุหลาบ กุหลาบไม่เคยอวดว่าตนราคาแพงกว่าในวันวาเลนไทน์ คุณนายตื่นสายไม่เคยสงสัยว่าทำไมไม่เบ่งบานตอนเช้าเหมือนทานตะวัน พวกมันต่างเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็ผลิบานออกดอกสวยงามให้เห็นตามฤดูกาลที่มันควรจะเป็น ทว่าคนเรามักจะสงสัยและยกตัวเองไปเปรียบเทียบว่าฉันไม่มีอย่างเขา ฉันมีได้แค่นี้ ฉันเป็นแบบนั้น ฉันเป็นแบบนี้ ทำไม ทำไม ทำไมเราถึงต้องไปทำตามสิ่งที่คนอื่นเป็น ต้องรวยแบบคนนั้น ต้องเก่งแบบคนนี้ ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ ผ่านพลาดโอกาสที่จะถามตัวเองว่า จริงๆแล้วเราต้องการอะไร ตัวฉันมีความสำคัญต่อใคร และทำอะไรเพื่อใครได้บ้าง จริงๆแล้วในธรรมชาติชบาไม่เคยอยากเป็นกุหลาบ และกุหลาบไม่เคยอวดอ้างว่าตนเองราคาแพงกว่าในวันวาเลนไทน์ ทุกต้นต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่เสียเวลาไปกับการคิดฟุ้งซ่าน ดูแคลนตัวเองหรือเปรียบเทียบคนอื่น บางคนเรียนจบตอนอายุ 22 ปี แต่ผ่านไป 5 ปีแล้วก็ยังไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง บางคนเรียนไม่จบ แต่ออกมาทำธุรกิจประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆ หรือบางคนดูเหมือนว่ากำลังชีวิตจะเบ่งบาน แต่ต้องมาประสบอุบัติเหตุ จบชีวิตลงในวัยแค่ 30 ปี บางคนท้องก่อนแต่ง ขณะที่บางคนแต่งแล้วแต่ไม่สามารถมีลูกได้ ประธานาธิบดีโอบามาวางมือจากการเมืองในอายุ 55 ปี ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เริ่มเป็นประธานาธิบดีในวัย 70 ปี ในวัยหนุ่มแจ็คหม่าเคยโดน KFC ปฏิเสธรับเข้าทำงาน แต่ในไม่กี่ปีต่อมาเขาก็สร้างธุรกิจประสบความสำเร็จและเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก จนกลับมาซื้อแฟรนไชส์กิจการ KFC และเป็นเจ้าของร้านทุกสาขาในจีนได้ ทุกคนมีต้นทุนเริ่มต้นในชีวิตและภาระที่ต้องรับผิดชอบไม่เท่ากัน ดังนั้นอย่าเอาต้นทุนที่ตัวเราเองมีไปเปรียบเทียบกับใครจนทำให้ตนเองหมดกำลังใจ ทุกๆคนไม่เคยแข่งขันกันจริงๆ แต่ละคนต่างแข่งขันกับอุปสรรคชีวิตตนเอง หลายๆ ครั้งเรามักเห็นว่าผู้คนรอบตัวเราบ้างก็โดดเด่นขึ้นก่อนหน้าเรา บางคนก็ประสบความสำเร็จก่อนเรา บางคนก็ประสบความสำเร็จทีหลังเรา อย่าไปแข่งกับใคร เพราะทุกๆคนบนโลกใบนี้ต่างอยู่ในสนามแข่งของตัวเอง อย่าประเมินใครต่ำเกินไป หรือเผลอไปดูถูกใคร เพราะเขาอาจกำลังทำงานอย่างหนักหน่วงในเส้นทางของเขาอยู่ และเราก็ควรทำแบบนั้นเช่นกัน ชีวิตของแต่ละคนมีช่วงเวลาที่จะสำเร็จแตกต่างกัน เพียงแค่ต้องรอคอยจังหวะเวลาที่ดีที่สุดที่จะแสดงผลออกมา เหมือนกับดอกไม้ที่ผลิดอกออกผลตามฤดูกาลและวันเวลาที่เหมาะสมกับมันเท่านั้นเอง